ตอนที่ 11 ผู้หญิงและสามีกำลังมีปัญหา การสนทนาดำเนินไปประมาณ1ชั่วโมงซูยูเอ็นจองส่งผู้แทนไปพบกับกองทัพเรือสั่งให้ลีเชนแชงจัดการกับปัญหาของรัฐบาลจากนั้นกลับบ้านพร้อมอุ้มลูกชายตัวน้อยของเขา เสี่ยวจูมีความสุขมากที่ได้เห็นผู้คนมากมายในวันนี้และเขาก็กระตือรือร้นที่จะเยี่ยมชมคฤหาสน์ท้ายที่สุดเขาติดอยู่ในบ้านเป็นเวลา1เดือนและเริ่มรู้สึกเบื่อแต่สหายซูห่อตัวเขาอย่างแน่นหนาด้วยเสื้อโค้ทเนื่องจากกังวลว่าเขาจะสัมผัสกับลมในความเป็นจริงดวงตาถูกปิดและทางเดินหายใจที่เหลืออยู่คือจมูกและปากเท่านั้นหลังจากช่วงเวลาสั้นๆซูยูเอ็นจองรีบเดินกลับไปที่ห้องของมอชิที่ลานด้านใน สามีของนางมาถือผ้าสีแดงเข้ามาในห้องเหมือนกำลังจะส่งคนไปรับเด็กคุณผู้ชายทำไมคุณถึงเอาเสื้อคลุมมาคลุมเด็กไว้เขาคำรามขณะที่เขาคว้าเกี้ยวอย่างเร่งรีบวัสดุของเสื้อคลุมคุณยังไม่ได้ทำลายผิวลูกชายของคุณ แม่ชีช่วยลูกชายของงอเขาและวางเขาไว้บนเตียงเขาห่อตัวด้วยผ้าห่อตัวอย่างดีด้วยความกังวลเมื่อผิวของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มตามที่คาดไว้ขณะที่เธอพูดว่าเฮ้พี่สาวไม่ใช่ว่าเราไม่รู้สึกสงสารลูกชายของเรา แต่เป็นเพราะเจ้าหนูคนนี้ฉี่รดที่นอนและเราเอาเสื้อคลุมคลุมเขาเพราะกลัวว่าเขาจะหนาวซูยูเอ็นจองหัวเราะเบาๆสองครั้งอย่างไม่สบายใจมอชีมองดูเขาอย่างไม่พอใจและพูดว่าคุณจะไม่คืนมันให้ฉันหลังจากที่คุณปัสสาวะคุณต้องพาเจ้าหนูไปด้วยเมื่อเราคุยกันเรื่องอะไรสวัสดีเราคิดถึงลูกชายของเรามากดูสิเด็กคนนี้ปัสสาวะรดเสื้อผ้าของเรา นางมาเห็นว่ากางเกงยีนของสามีมีคราบฉี่อยู่จริงแต่แห้งหมดแล้วถ้าไม่สบายทำไมไม่เปลี่ยนล่ะไปเอากางเกงใหม่ที่ฉันผลิตให้เจ้านายรุยขณะที่ลูกชายของเขาถูกลูบเท้าเนื้อนุ่มซูยูเอ็นจองกล่าวว่าทำไมเราถึงกลัวลูกชายของเราปัสสาวะลูกชายปัสสาวะบ่อยแค่ไหนกับพ่อ เหลาจูใคร่ครวญถึงการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรของพ่อแม่ของเขาอย่างเงียบๆและเสริมว่าตอนเรายังเล็กๆเราปัสสาวะใส่พ่อบ่อยๆในตอนนั้น พ่อของเรามีเสื้อผ้าชุดเดียวกันตั้งแต่เรายังยากจน เขาได้รับอนุญาตให้สวมมันได้ในขณะที่ทำงานในทุ่งนาหลังจากที่ฉันปัสสาวะ ตอนนี้เรายังต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแม้ว่าเสี่ยวจูจะง่วงเล็กน้อยและหลับไปหลังจากรู้สึกถึงกลิ่นของแม่ของเขาแต่จูหยวนจางก็ออกจากรูยี่เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า ฉันได้ยินพ่อแม่คุยกันเหตุการณ์ในวันนี้ทันทีที่ฉันตื่นขึ้นมาดามมาถามว่าฉันไม่เคยได้ยินชื่อบุคคลนี้เลยเมื่อรู้ว่าชางยูชอนจะทำหน้าที่เป็นผู้บุกเบิกเขาเป็นคนมีความสามารถหรือไม่ เด็กคนนั้นเคยเป็นสมาชิกของหัวขโมยลูจูซูยูเอ็นจงกล่าวด้วยรอยยิ้มเขานำคนหลายร้อยคนอย่างกระทันหันเมื่อเดือนที่แล้วและอ้างว่าจะมาร่วมกับฉันในความคิดของเราลูจูผู้เป็นหลานชายยังคงคลั่งไคล้หากเขากลายเป็นบ้าถามเขาว่าทำไมเขาถึงมาถ้าเจ้าต้องการทำงานร่วมกันทั้งภายในและภายนอกและเผาผลาญกองกำลัง50,000ของเราช้างเยเชิญสรุปว่าลูจูไม่ใช่เจ้านายที่ฉลาดเนื้อองค์จากเขาไม่มีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายระยะยาวและรู้วิธีที่จะปล้นบ้านและขโมยทุกอย่างจากนั้นเราก็ถามเขาว่าคุณหิวไหมและกำลังมองหา อาหารในทีมของฉัน ฉันขโมยบ้านของลูจูและฉันไม่ได้สนใจเรื่องอาหารและเสื้อผ้าเด็กหนุ่มโต้กลับอย่างไรก็ตามลูจูไม่มีเป้าหมายและเชี่ยวชาญในการปล้นและขโมยเท่านั้นฉันตัดสินใจเข้าร่วมเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพราะฉันได้ยินมาว่าเขาเป็นคนที่มีบุคลิกดีและปฏิบัติต่อทหารเหมือนพี่น้องอนาคตพร้อมทุ่มสุดตัว แยกย้ายกลุ่มของเขาและพาเขาเข้ามากันเถิดเจ้าหนูคนนี้ต้องการการเข้าถึง100,000 คนต่อวันเพื่อที่เขาจะได้แสดงออกมา คราวนี้เราต้องตัดสินว่าเขามีความสามารถจริงหรือแค่โอ้อวดหากคุณมีความสามารถจริงก็เป็นเรื่องดีมอชิตอบโดยแต่ที่ไหล่ของซูยูเอ็นจองขณะนี้คุณยังขาดความสามารถคุณต้องควบคุมความโกรธของคุณชองบาเพื่อไม่ให้ผู้มีความสามารถตกใจกลัวฉันรู้ฉันไม่ใช่คนโง่แต่ทีมกำลังเติบโตและเนินเขาภายในก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ครอบครัวของเรา3 คนอาจพินาศได้หากเราไม่โหดเหี้ยมจริงๆมอชีน่าบึ้งเช่นกันจิตใจของผู้คนก็เหมือนกับนี้แต่ตอนนี้นายพลที่รับผิดชอบการทหารจะต้องชนะศัตรู พวกเขาไม่สามารถกดขี่พวกเขาได้พวกเขาจะต้องการความช่วยเหลืออย่างมากหากเกิดความขัดแย้งขึ้น ซูยูเอ็นจงยื่นมือไปจับภรรยาของเขามันมีแผลเป็นหลายจุดอย่าเหนื่อยเกินไปคุณต้องเย็บชุดและส่งไปให้ครอบครัวของพวกเขาในวันเกิดของครอบครัวคุณต้องพูดว่าอย่างไรอย่างน้อยให้เงินเป็นแรงจูงใจจับมือสามีของเธอมอชิกล่าวว่าบำเหน็จนะนอได้มาจากชีวิตคนเนื่องจากฉันใส่ใจฉันจึงเย็บชุดและให้ของขวัญในท้ายที่สุดมันจะปรับปรุงประสิทธิภาพของพวกเขาสำหรับคุณคู่รักที่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามท้องถนนนั้นแตกต่างกันเสมอเสี่ยวจูคิดขณะที่เธอตั้งใจฟังการสนทนาของพ่อแม่ของเธอ ตอนที่ 12 เด็กที่น่าแปลกใจ หลังจากวันนั้นแทบจะไม่เห็นซูยูเอ็นจองตื่นโดยเสี่ยวซูและลาวซูมักจะออกเดินทางแต่เช้าและกลับมาช้าเสมอข้าต้องเห็นนางบำเรอเหล่านั้นบ้างเป็นครั้งคราวบางคนเป็นพี่สาวและน้องสาวของนายพลแม้ว่ามันจะยากแต่เป้าหมายหลักคือการกลับไปหาที่นอนของภรรยาและลูกชายในคืนนี้1 เดือนครึ่งต่อมาฉันได้ยินเหมาะชีและคนอื่นๆคุยกันว่าซูยูเอ็นจองจะเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพอีกครั้งเมื่อเสี่ยวซู อายุประมาณ3 เดือนช้างยาเชิญได้นำนักรบชั้นยอด 3,000 คนไปพาพวกเขาไปที่เทพิงแมนเชิญเนื่องจากต้องข้ามแม่น้ำเพื่อโจมตีเทพิงขณะที่เซียวซูตื่นขึ้นเขากำลังนั่งรถม้าและรุยีเอามือปิดหูเล็กๆของเขาด้วยความกังวลว่ากองทหารที่อยู่ข้างนอกและเสียงตะโกนจากรถม้าจะปะลุกเขาให้ตื่นฉันเดินไปที่คฤหาสน์ของจอมพลเทพิงซิงกวยในลักษณะนี้ซึ่งฉันพบสหายซูฉันแค่เสียใจที่ไม่ได้เจอชางยูชอนเพียงแค่นั่งลงเช่นนี้คฤหาสน์ของจอมพลก็เป็นที่ตั้งของนางสนมของสหายลาวจู4 หรือ 5 คนเย็นวันหนึ่งเหมาะ กำลังถักเสื้อผ้าขณะที่เซียวซูนั่งอยู่ข้างๆเธอนางซูกำลังมองหาห้องอย่างไร้จุดหมายมีอะไรผิดปกติ MRS มาถามฉันกำลังรอสวัสดีมาดามหมอเพิ่งมาบอกคุณว่านางหลี่มี นายมาเหลือบมองเขาแล้วถามว่าแค่นั้นเหรอเอาล่ะ ตอนนี้คุณจะทำอย่างไร นางหลี่จะได้รับการดูแลจากฉันนี่ไม่กังวลว่าคุณจะโกรธหรือไงซูยูเอ็นจองรีบผลักเซียวซูให้พ้นทางและนั่งลงข้างๆภรรยาของเขาอย่ากดดันตัวเองให้ทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการแมชิโยนเสื้อผ้าในถังขยะและพูดอย่างใจเย็นว่าถ้าคุณกังวลว่าฉันจะทำร้ายทารกในครรภ์ของเธอ ฉันก็ไม่สนใจคุณอาจจัดระเบียบผู้คนฉันจะไม่ขวางทางเฮ้เฮ้เฮ้น้องสาวเราไม่สามารถเชื่อสิ่งที่คุณพูดฝ่ายลีคุณจัดการเองและฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวเทนิซูมีความสุขที่ได้เห็นสหายซูภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากมันควรจะเป็นอย่าเอาแม่ของฉันไปทดสอบ MRS มาถอนหายใจและพูดเบาๆว่าคองเบอร์ฉันรู้ว่าคุณต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จและฉันรู้ว่าลูกของคุณจะช่วยได้มากในสิ่งที่คุณต้องการบรรลุไม่ต้องกังวลบาขณะที่สามีของเธอยิ้มและมองดูเธออย่างกระตือรือร้น ไม่ต้องกังวลคุณก็ทำได้เช่นกันผู้เฒ่าซูกล่าวกับเซียวซูที่ยืนอยู่ข้างๆขณะที่เขาอุ้มเขาขึ้นมา โอซูเดินวนรอบห้องสองครั้งในขณะที่ยิ้มโดยไม่คาดคิดเสี่ยวจูกล่าวว่ามันแตกต่างออกไปมอชียังคงเงียบแต่ถามว่าหลังจาก3 เดือนก็ถึงเวลาตั้งชื่อลูกของฉันคุณรู้สึกอย่างไรบ้างหลังจากเงียบไปชั่วครู่ซูยูเอ็นจองก็พูดว่าเรียกมันว่าซูไบดาว พ่อของฉันทิ้งสิ่งนี้ไว้โดยอ้างว่ามันถูกตั้งชื่อตามลูกชายคนโตของฉันซูไบดาว BIAOER ยอมรับได้เพราะยังไงก็เป็นชื่อที่ชายชราทิ้งไว้มอชีเห็นด้วยซูยูเอ็นจองระงับชื่อนี้เป็นเวลา3 เดือนเนื่องจากกังวลว่ามอจะรู้สึกไม่สบายใจเนื่องจากชื่อเล่นนี้ได้รับความนิยมไบออร์ของเราชื่อพ่อไบออร์พ่อของเขาขึ้น555นักเรียนโทรหาซูไบออแทนเซียวซูรู้สึกโล่งใจ เพียงเพื่อที่เขาจะปิดปากของเขาเป็นเรื่องแปลกเล็กน้อยที่จะจินตนาการว่าเขาสามารถพูดได้หลังจากผ่านไปเพียง3 เดือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อครอบครัวของเขามีภูมิหลังทางศาสนาด้วย ดังนั้นมันจึงไม่จำเป็นในความเป็นจริงเขาแทบจะไม่สามารถพูดด้วยน้ำเสียงที่คล้ายกันได้นอกจากนี้นายน้อยปรารถนาที่จะเรียกคุณว่าพ่อของเขาตลอดไป มันจะมากเกินไปไหมที่จะเรียกเขาว่าพ่อของคุณใน1 ปีแรกเซียวซูต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะรู้ว่าองค์หญิงองค์โตไม่อยู่ในวัยที่เหมาะสมและถ้านี่คือลูกคนที่สองชินวองซูยีแม่ของเขาก็น่าจะมีอันเป็นนอไปในปีหน้าเกิดอะไรขึ้นหรือเด็กยังไม่เกิดเหตุผลนี้สมเหตุสมผลหรือประวัติศาสตร์เปลี่ยนไปแล้วในตอนนี้ พูดตามตรงจริงๆเสี่ยวจูไม่อยากให้แม่ของเธอมีลูกชายเพราะเจ้าชายของลูกชายคนแรกไม่เหมือนเดิม เพราะไม่ว่าถึงเขาจะไร้ประโยชน์เพียงใดแต่เขาก็ยังคงสืบทอดความมั่งคั่งที่ลูกชายควรจะมีอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เขาไม่กลัวการแย่งชิงของพี่น้องเพราะชินวองซูอยู่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์และตัวเขาเองก็มีตำแหน่งเป็นลูกชายคนโตการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทางประวัติศาสตร์ทำให้เขาหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมคงจะเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นอย่างยิ่งหากสหายซูถึงแก่กรรมอันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของเขาเป็นไปไม่ได้เพราะสิ่งที่ฉันทำทั้งหมดคือใกล้ชิดกับพ่อมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาเป็นอย่างไรเอฟเฟกต์ผีเสื้อเป๊ะ นอไปได้หรือนักเรียนเซียวซูไม่เชื่อว่าตุ๊กตาของเขาที่พูดไม่ออกสามารถเปลี่ยนความคิดเห็นนอของคนทั่วไปได้มีผลกระทบต่อซูยูเอ็นจองบุคคลชั่วร้ายที่ปรากฏตัวเพียงครั้งเดียวทุกๆ100 ปีผ่อนคลายทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าทารกสามารถขออีเกิดหากเป็นเด็กผู้ชายจริงๆแสดงว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปหากเด็กเสียชีวิตก่อนเกิดประวัติศาสตร์ยังคงดำเนินไปตามเส้นทางที่ตั้งใจไว้ ตอนที่ 13 ดยุคที่ประกาศตัวเองว่า สิ่งที่ยุติธรรมที่สุดในชีวิตคือเวลาไม่แก่เร็วเพราะคนหนุ่มสาวภาวนาให้โตเร็วๆหรือแก่ช้า เพราะคนแก่อยากแก่ช้านักเรียนเซียวซูต้องทนทุกข์ทรมานด้วยวิธีนี้เป็นเวลาที่ไม่ระบุอาจจะ2 หรือ 3 เดือนอาจจะ4 เดือนฉันไม่รู้นอกจากถูกพาออกไปดูในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิแล้วฉันใช้เวลาทุกวันในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้และฉันไม่มีอะไรทำเพื่อปล่อยเวลาให้ผ่านไป MRS มามีงานมากมายในแต่ละวันและซูยูเอ็นจองก็ค่อนข้างยุ่งแค่ YUER และคนเลี้ยงเด็กคอยเฝ้าดูเขาตลอดเวลาการฟังข่าวลือทางหลังบ้านเป็นสิ่งเดียวที่สนุกสนานท้ายที่สุดสหายซูมีผู้หญิงจำนวนมากขึ้นเมื่ออิทธิพลของเขาเติบโตขึ้นแต่การฟังเป๊ะ นอกเวลานานๆจุดยืนของมอไม่สนใจมากเกินไป ก่อนที่นางหมาจะพูดอะไรคนเลวสองคนนั้นก็ถูกโยนทิ้งเพียงเพราะพวกเขาชี้ไปที่ซางหวยและพูดถึงเธอในชาวงตรุษจีนพวกเขาเป็นมือใหม่และเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากโอซูผู้โกรธแค้นออกคำสั่งให้สังหารด้วยไม้แม้แต่พ่อและพี่ชายของพวกเขาก็ยังถูกวิจารณ์และไม่กี่วันต่อมาพวกเขาก็เข้าร่วมแนวหน้าและไม่หันหลังกลับ คนในสวนหลังบ้านเท่านั้นที่เป็นคนไร้ประโยชน์ที่หยอกล้อกันกล่าวอีกในหนึ่งไม่มีใครกล้าใช้วิธีการส่อเสียดมอชิดูแลลีชีที่ตั้งครรภ์และไม่มีใครกล้าแตะต้องเธอเพื่อโจมตีกองทัพหยวนทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีจางซือเฉิงเปิดฉากการรุกรานในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีในเดือนมีนาคมปีเจิ้งเจิ้งที่ 16 ใช้โอกาสนี้ซูยูเอ็นจองสั่งกองกำลังทางบกและทางน้ำเป็นการส่วนตัวในการโจมตีจิคิงครั้งที่ 3 ในวันที่ 3 ทหารของเชนชาวเซียน 36,000 นายยอมจำนนเมื่อค่ายทหารของเขานอกเมืองถูกบุกเข้าไปอย่างไรก็ตาม ซูยูเอ็นจองเห็นว่ากองทัพที่ส่งมานั้นไม่มั่นใจและน่าสงสัยด้วยเหตุนี้ซูยูเอ็นจองจึงเลือกทหาร 500 นายจากกองทัพที่ยอมจำนนเพื่อสร้างกองทัพของเขาเองและปกป้องพวกเขาในตอนกลางคืนเหลือเพียงเฟงกูโอยองอยู่เคียงข้างเขาเมื่อจองจุนรู้เรื่องนี้ในวันรุ่งขึ้นเขารู้สึกตื้นตันใจมากการจองของเขาหายอไปและเขาพร้อมที่จะไปกับซูยูเอ็นจองเป็นผลให้การต่อสู้ดำเนินไปได้ค่อนข้างดีและซูยูเอ็นจองก็เข้ายึดจิคิงได้ภายใน10 วันเมื่อซูยูเอ็นจองมาถึงเมืองเขาได้ออกคำสั่งให้เปลี่ยนจิคิงเป็น ยิงทีอันฟูเพื่อปิดปากประชาชนหลังจากได้รับรายงานเซียโอมิงวองฮอนไลเนอร์ได้ยกระดับซูยูเอ็นจองเป็นทองเชียน of the Privy Council หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพิงจอง of จองแนนและตำแหน่งอื่นๆซูยูเอ็นจองก่อตั้งแคงเกแกรน MARSHALS House ที่ยิงเทียนโดยมีเลีย YONG แอนดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพและลีแชนแชงทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีฝ่ายซ้ายและขวาชนชั้นสูง 10,000 คนจะถูกนำโดยช้างยาเชิญและจังยูเอ็นไปยังยิงเทียนแมนเชิญเพื่อครอบครัวของลาซูอยู่ที่หน้า นอสหายเซียวซูไม่ได้นอนในครั้งนี้แต่เขาก็ยังไม่เห็นช้างยาเชิญซึ่งถูกส่งไปที่รถม้าที่อยู่ตรงกลางในขณะที่ถูกห่อไว้อย่างปลอดภัยกิจจกรมที่เกิดขึ้นในบ้านเดียวกันทำให้วันในยิงที่อันฟูและเฮสฮูไทพิงเหมือนกัน2 เดือนต่อมาซูยูเอ็นจองเข้ามาในห้องด้วยความตื่นเต้นและเซียวซูก็จับมือของมอชีและเดินไปรอบๆในขณะที่บางครั้งก็โทรหาแม่ของเธอบ้างฮ่าฮ่า มาตรฐานของฉันคงเส้นคงวามากกว่ามาตรฐานของซูได้ทังและครอบครัวของพวกเขา ดังนั้นจึงเป็นลูกชายของเราอย่างแน่นอน ลูกชายคนเล็กทั้งสองคลานไม่ได้ด้วยซ้ำ ดังนั้นทำไมคุณไม่เปรียบเทียบตัวเองกับลูกชายคนโตล่ะเพื่อนนักเรียนจากชั้นเรียนของเซียวซูเดินเข้ามาหาพูดพล่ามนั่งบนตักของลาซูแล้วเงยหน้าขึ้นเพื่อโทรหาพ่อของเขาในปีนี้พ่อของสหายเก่าซูไม่ได้หายไปไหนแต่สิ่งที่เซียวซูระบุไว้ก็คือพ่อของเขาอย่างแน่นอนนางแม่ยิ้มแล้วถามว่าเป็นไงบ้าง เมื่อเธอเห็นหลาวจูอุ้มลูกของเขาและโกนหน้าแม่และฉันไม่ได้เห็นรอยยิ้มร่าเริงของคุณมาประมาณ1 เดือนแล้วแต่มันทำให้สามีของฉันมีความสุขมากสวัสดีไม่ต้องกังวลมากและปัญหาต่างๆเมื่อเร็วๆนี้น้องสา ว่าให้ฉันแจ้งข่าวดีแก่คุณทูตได้เริ่มเตรียมพิธีการทูตแล้วเท่าจุกเล่าขณะที่เขาโบกมือทำให้ทุกคนที่ยืนอยู่ใกล้เขาถอยกลับไปคุณจะแต่งงานกับท่านดยุกในอีกไม่กี่วันนี้ท่านตื่นเต้นกับเรื่องนั้นหรือไม่ขณะที่ยิ้ม นางหมาครุ่นคิดความสุขก็คือความสุขแต่ทำไมมันเกิดขึ้นอย่างฉับพลันสามีของคุณเป็นราชาแห่งราชวงศ์หมิงหรือไม่ฮั่นหลินเอ๋อเป็นเพียงราชาเท่านั้น เขาจะมอบตำแหน่งดยุกให้เราได้อย่างไรฉันสร้างมันขึ้นมาเองจูหยวนจางกล่าวส่ายหัวและคนด้านล่างที่มี ยืนอยู่ที่นั่นสักพักแล้วรอไม่ไหวแล้วช่อง BA คนด้านล่างกำลังเร่งรีบในการเลื่อนตำแหน่งคุณไม่รีบร้อนเพราะคุณยังคงอยู่ภายใต้กิงมิงอย่างเป็นทางการ ดังนั้นการแต่งตั้งตัวเองเป็นสาธารณะโดยไม่มีเหตุผลก็เท่ากับการหักหน้าฮอน LINER คุณต้องพิจารณาอย่างรอบคอบแม่ชีแย้งคอของลาซูถูกนักเรียนซูเบราจับไว้อย่างเงียบๆขณะที่เธอฟัง ตอนนี้มันเป็นของเขาหันมาพูดในสถานการณ์เหล่านี้ ซูยูเอ็นจองจับมือภรรยาของเขาและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลเราได้หารือเรื่องนี้กับลีแชนแชงและคนอื่นๆอย่างถี่ถ้วนแล้ว ตอนนี้ฉันเป็นผู้บัญชาการของฝ่ายหนึ่งและไม่ได้เป็นนักศิลปะการต่อสู้อีกต่อไป หลังจากได้ยินเรื่องนี้นางมาตระหนักว่าสามีของเธอได้ตัดสินใจแล้วและหยุดพยายามโน้มน้าวเขาอยู่ยี่ไปขอครัวทำอาหารเพิ่มเติมที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยินดีกินและเอาเหล้ามาอีก2 เหยือกเขาพูดด้วยรอยยิ้มไปที่ประตูก็คนที่รักเราคือพี่สาววันนี้มาดื่มด่ำกับเครื่องดื่มด้วยกันนี่เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับครอบครัวของเรา อย่างไรก็ตามในวันที่เราสร้างดุกเราได้ยกระดับสมาชิกครอบครัวทั้ง3คนในทันทีโดยตั้งให้ BIAOER เป็นลูกชายคนโตปล่อยเธอเปียวเอ๋ยยังเด็กพรที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเด็กรออีกสัก 2-3 ปีมาซีพูดยืนอยู่ข้างหลังจูหยวนจางในขณะที่เขาถูกดึงให้นั่งลงหลังจากพิจารณาแล้วซูยูเอ็นจองนั้นถูกต้องพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าชายและลูกชายอย่างน้อยที่สุดเราต้องรักษาบัลลังก์ให้ลูกชายของเราให้ได้ ไม่กี่วันต่อมารัฐมนตรีพลเรือนและทหารของซูยูเอ็นจองได้ร่วมมือกันในจดหมายชื่อเกลี้ยกล่อมให้เขาก้าวไปข้างหน้าซึ่งพวกเขาแนะนำให้เขาสร้างอำนาจและขึ้นเป็นกษัตริย์ฉันกลายเป็นที่รู้จักในหนานจิงในชื่ออูกัวกงในขณะที่ฉันอายุไม่ถึง 29 ปีจากนั้นลีแชนแชงและนักวรรณกรรมคนอื่นๆก็ถูกวางตำแหน่งโดยซูยูเอ็นจองการบริหารพลเรือนนี้ได้รับการจัดตั้งขึ้นในช่วงสงครามทางทหารเช่นกันเนื่องจากในเวลานั้นเป็นการจัดตั้งในช่วงสงครามเป็นหลักลีแชนแชงและลีซีเยนเป็นที่ปรึกษาซ้ายและขวาในขณะที่ผู้ ข้าร่วมคนอื่นๆเป็นเจ้าหน้าที่ทหารหรือแพทย์วรรณกรรมพวกเขามารวมตัวกันเพื่อสร้างคลังความคิดของซูยูเอ็นจองซูยูเอ็นจองสร้างบ้านด้าน5ด้านหลังด้านซ้ายและตรงกลางของจอมพล5กองทัพในกองทัพ ทั้ง5ก็ตั้งทหารซ้ายขวาและมามีหน้าที่ตรวจตราข้าราชการและนายพลและส่งสายลับไปสืบหาข้อมูลทั่วประเทศวาดแผนที่เพื่อกวาดล้างโลกในอนาคตให้ราบรื่นหลังจากที่จอมพลและกองหน้าเหล่านี้ปิดล้อมเมืองและดินแดนแล้วผู้ที่มอบความไว้วางใจให้ทหารรักษาการในพื้นที่ก็ยังคงเป็นจอมพลหรือกองหน้าของกองทัพทั้ง5ตอนที่ 14 4 ปีที่ซบเซา ฤดูใบไม้ร่วงมาถึงหลังจากฤดูใบไม้ผลิและเสี่ยวจูรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นลูกของลีคลอดออกมาโดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นและตอนนี้เป็นเด็กที่แข็งแรงดีเขาควรจะเป็นชินวองซูในประวัติศาสตร์แม้ว่าเขาจะไม่มีชื่อก็ตามหมอชีแม่ไม่มีสัญญาณของการตั้งครรภ์บางทีประวัติศาสตร์อาจเปลี่ยนไปจริงๆนั่นจริงเทแชงเทมเพอร์ครอนิเคิลซึ่งซูซีซีได้รับระบุว่าของคิวไบลีชูเป็นมารดาของชินวองซูซุนและจินวองซูซุนยังไม่ปรากฏว่าตระกูลลีนี้เป็นนางสนมลีชูเช่นกันบันทึกทางประวัติศาสตร์ของราชวงศ์หมิงค่อนข้างยุ่งเหยิงหัวของเสี่ยวจูตัวเล็กกำลังจะระเบิดตัวอย่างเช่นซูดีไอกษัตริย์องค์ต่อมาของเยน ประกาศตัวเป็นจักรพรรดิและกล่าวว่าเขาเป็นบุตรชายตามกฎหมายของจักรพรรดินีมาตามพระราชกฤษฎีกาของกษัตริย์หยานทักษะโจรของกูยูเป็นบุตรชายของจักรพรรดิเทชูจักรพรรดิกาวบุตรชายของจักรพรรดินีเซอไซกาวน้องชายของมกุฎราชกุมารและแก่กว่ากษัตริย์ทั้งหมดสร้างจากนันจิงเทแชงเทมเพอร์ครอนิเคิลส์ที่ประพันธ์โดยมิงวองซอนจยูอันมินชูของฮีเชียวยูเอ็นกูโอยันของแทนชีเอ็น National History Dos Research และซันยูเอ็นโนตของลีคิงซีล้วนได้รับการเก็บรักษาไว้ตั้งแต่สมัยปลายราชวงศ์หมิงแม่ของซูดีไอคือคองคิวไบนชีตามที่อธิบายไว้ในนันจิงเทแชงเทมเพอร์ครอนิเคิลส์ไม่ว่าในกรณีใดเสี่ยวซูก็เลิกสนใจแล้วตราบใดที่เขาเป็นลูกหลานของควีนมอนันก็เพียงพอแล้วเกงบินเกวนยึด CHANGXING ซูดังพิชิตชองโจและซูยูเอ็นจ้องนำกองทัพเข้ายึดนิงโกก่อนปีที่16ของเชงเชง1357จากนั้นชาวจิซูเข้าควบคุมจงหยินซูเดเข้าควบคุมแชงชูฮูเดไฮเข้าควบคุมฮุยโจ ช้างเยเฉินเข้าควบคุมชีโจและเมียวเดเหงเข้าควบคุมยองโจจูหยวนจางค่อยๆเข้าควบคุมตำแหน่งที่เหลือทั้งหมดในเจ้อเจียงตะวันออกจนถึงปีที่ 19 แห่งเจิ้งเจิ้ง ค.ศ. 1359 ฮูเดไฮเอาชนะชูโจในขณะที่ช้างเยเฉินเอาชนะคซูป่านนี้แผนกของเชนยูเลียงอยู่ทางทิศตะวันตก ในขณะที่กองทัพของซูยูเอ็นจองยึดครองทางด้านซ้ายและขวาของเจ้อเจียงกษัตริย์เสี่ยวหมิงยกระดับซูยูเอ็นจองเป็นนายกรัฐมนตรีโซของจังหวัดซองชูในเดือนพฤษภาคมของปีนั้นรวมถึงสถานที่อื่นๆในเยทองแซนซีและจังแนนวูกูกองมอบให้ซูยูเอ็นจองในเดือนแรกของปีที่ 21 1361 ณ จุดนี้ซูยูเอ็นจองมีทหาร 100,000 นายแต่เขายังคงควบคุมพื้นที่ขนาดเล็กและถูกล้อมรอบด้วยศัตรูกองทัพหยวนอยู่ทางตะวันออกและใต้จองชีเชงอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้และซูชอเอวีอยู่ทางตะวันตกแม้จะเป็นสมาชิกของกองกำลังต่อต้านหยวนเดียวกันแต่จองและซูก็ไม่ลงรอยกันเมื่อพูดถึงเซียวโอมิงวงจองชีเชงและซูชอเอวีไม่มีพลังมากพอที่จะพิชิตซูยูเอ็นจองเนื่องจากกองกำลังหลักของ Red Turban Army ซึ่งงอนำโดยกิงเซียวมิงและลูฟูทองทางตอนเหนือจำกัดกองทัพ UN อย่างรุนแรงปัจจุบันซูยูเอ็นจองมีโอกาสที่ดีในการเติบโตในลักษณะนี้ซูยูเอ็นจองนำลูจีไปที่ยิงเทียนปัจจุบันคือ แนนจิงในปีที่ 20 ของเชงเชง 1360 และติดตั้งเขาเป็นที่ปรึกษาลูจีแนะนำซูยูเอ็นจองว่าพวกเขาหลีกเลี่ยงการต่อสู้แบบสองหน้า และมุ่งเน้นไปที่การเอาชนะในแต่ละแนวหน้าแทนซึ่งเป็นที่ยอมรับในสถานการณ์ในขณะนั้นซูยูเอ็นจองเริ่มดำเนินการสะสมธัญพืชในวงกว้างหลังจากเสร็จสิ้นการติดตั้งสร้างกำแพงสูงร่วมกับการจัดประชากรเพื่อการผลิตซูยูเอ็นจองเลือกใช้กลยุทธ์ของเขตรักษาการและดำเนินการกองทหารรักษาการอาย่างดูเดือดเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอาหารในเวลาไม่กี่ปีชุมชนได้ขยายตัวไปทั่วคลังของรัฐบาลมีมากมายและเสบียงของกองทัพก็เพียงพอเพื่อแบ่งเบาภาระเกษตรกรจูหยวนจางจึงสั่งไม่ให้เก็บเมล็ดใจในปีจื้อเจิ้งที่ 20 ค.ศ. 1360 ซูยูเอ็นจองห้ามดื่มแอลกอฮอล์โดยชัดแจ้งเพื่อเก็บธัญพืชแต่ฮูเซนชีลูกชายของผู้บัญชาการฮูเดไฮได้ฝ่าฝืนข้อห้ามอื่นๆเมื่อไรซูยูเอ็นจองได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลกำไรที่ได้จากการทำไวน์อ้าย่างลับๆเขาออกคำสั่งให้ประหารชีวิตฮูเซนชีมีคนพูดขึ้นและอ้างว่าตอนนี้ฮูเดไฮกำลังต่อสู้กับชาวชิงและหวังว่าซูยูเอ็นจองจะปล่อยฮูเซนชีเพื่อเห็นแก่ฮูเดไฮฮูเซนชีถูกประหารชีวิตโดยซูยูเอ็นจองผู้ซึ่งโกรธเคืองและยึดมั่นในระเบียบวินัยทางทหารอย่างแน่วแน่แม้จะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนแต่ซูยูเอ็นจองยังคงแสวงหาความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งศักยภาพทางปัญญาเพื่อรับพวกเขาซูยูเอ็นจองได้สร้างลีซีอันฮอนที่ยิงเทียนบุคลิกเหล่านี้มีความสำคัญต่อความพยายามของซูยูเอ็นจองในการรวมชาติให้เป็นหนึ่งเดียวซูยูเอ็นจองให้ความสำคัญกับวิชาการของลัทธิขงจื้อเขาโทรหาแทงซองชีนักวิชาการขงจื้อและถามจักรพรรดิฮอนกาวจักรพรรดิฮอนกวงกัวยุจักรพรรดิเทซองแห่งแทง จักรพรรดิเทชูแห่งซองและจักรพรรดิชิซูแห่งราชวงศ์หยวนถึงวิธีการสร้างสันติภาพทั่วโลกในปีที่ 18 ของซิเฮิน 1358 สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของซูยูเอ็นจองในการก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ด้วยเชนยูเลียงอยู่ทางตอนบนของแม่น้ำยังซีจองชีเชงอยู่ด้านล่าง ฟังคิวออเฮนอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้และเชนยูดิงอยู่ทางใต้ซูยูเอ็นจองจึงสร้างฐานทัพโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ยิงเทียนจองชีเชงไม่มีเป้าหมายสำหรับสองจุดสิ้นสุดของราชวงศ์หยวนในขณะที่ฟังคิวออเฮนและเชนยูดิงพยายามปกป้องดินอแดนและแยกรัฐบาลเชนยูเลียงเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่และอันตรายที่สุดที่ซูยูเอ็นจองเผชิญหน้าหลังจากที่เขาเข้าควบคุมยิงเทียนเอเนเวนจูนนายพลของซูชอเอวีแต่เดิมเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเชนยูเลียงต่อมาในปีที่ 20 ของซีเฮิน 1360 เขาลอบสังหารเนเวนจูน จับซูชอเอวีเป็นเชลยและลักพาตัวไทพิงและเคชีเป็นผลให้เชนยูเลียงลอบสังหารซูชอเอวีประกาศตนเป็นจักรพรรดิแห่งเคชีเปลี่ยนชื่อประเทศเป็น UND และประกาศตนเป็นผู้ปกครองของยิงเทียน ตอนที่ 15 การจลาจลในหังดุ จากนั้นเชนยูเลียงสั่งให้จองชีเชงแบ่งดินแดนของซูยูเอ็นจองให้เท่าๆกันและโจมตียิงเทียนจากตะวันออกไปตะวันตกเมื่อซูยูเอ็นจองเรียกนายพลทั้งหมดเพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการตอบโต้หลังจากที่ยิงเทียนรู้สึกประหลาดใจมีมุมมองที่ขัดแย้งกันในบางครั้ง มีเพียงลูจีเท่านั้นที่เป็นใบ้ดังนั้นซูยูเอ็นจองจึงสอบถามถึงความคิดของเขาลูจีกล่าวว่าเชนยูเลียงเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดในปัจจุบัน ดังนั้นเขาจึงควรเป็นจุดสนใจในขณะที่พยายามพาเขาออกไป แม้ว่าเชนยูเลียงจะแข็งแกร่งแต่เขาก็ลอบสังหารจักรพรรดิเพื่อให้เขาสามารถยืนหยัดอยู่คนเดียวได้เป็นเหตุให้ประชาชนรวนเรและทรุดโทรม ดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะเอาชนะพวกเขาชัยชนะไม่ใช่เรื่องยากตราบเท่าที่พวกเขารอให้พวกเขาดำดิ่งลึกลงไปก่อนที่จะซุ่มโจมตีซูยูเอ็นจองเห็นด้วยกับการประเมินของลูจีดังนั้นเขาจึงคิดกลยุทธ์เพื่อล่อศัตรูให้เข้าไปในถ้ำลึกเพื่อผลิตเครื่องบินเนื่องจากเชนยูเลียงและคองมาเคเป็นเพื่อนสนิทกันคองมาเคจึงส่งผู้ส่งสารไปยังค่ายของเชนยูเลียงเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เชนโจมตียิงเทียนและเสนอให้ตอบโต้ที่สะพาน จองดอง สะพานจังดองนอกยิงเทียนเป็นสะพานหินแทนที่จะเป็นสะพานไม้เมื่อเชนยูเลียงนำกองกำลังหลักของกองเรือที่นั่นในเช้าวันที่ 23 มิถุนายนมันเป็นความหายนะของเชนยูเลียงไทพิง ซินโซและอังคิงถูกซูยูเอ็นจองยึดครองทั้งหมดหลังจากแพ้เชนยูเลียงก็หนีไปจิ๋วเจียงเขายึดอังคิงในเดือนสิงหาคมของปีต่อมาจากนั้นซูยูเอ็นจองก็นำกองทัพเข้าโจมตีจองโจบ้านเกิดของเชนยูเลียงจากนั้นเชนยูเลียงหลบหนีไปยังวูแชงและซูยูเอ็นจองได้ทำการผนวกจีอองซีและมณฑลหูเป่ยทางตะวันออกเฉียงใต้กองทัพผ้าโพกแดงที่ราบภาคกลางแบ่งกันณจุดนี้ซึ่งทำให้กำลังรบลดลงจองชีเชงใช้ประโยชน์จากภัยคุกคามในวันที่ 23 กุมภาพันธ์และส่งนายพลลูเชนไปโจมตีแอนเฟงสู่ ยูเอ็นจองถูกเกณฑ์ไปช่วยลูฟูทองซูยูเอ็นจองนำกองทหารของเขาไปที่เนนเฟงซึ่งเขาได้ช่วยชีวิตผู้โดยสารของเซียโอมิงกิงฮอนไลเนอร์และคนอื่นๆและตั้งพวกเขาที่ชูโจเชนยูเลียงคิดว่าถึงเวลาสำหรับการโต้กลับดังนั้นเขาจึงนำกองกำลังของเขาไปโจมตีฮังดูในขณะที่ซูยูเอ็นจองนำกองทัพหลักไปช่วยเซียโอมิงกิงเพื่อเอาชนะอูทางตะวันออกเชนยูเลียงนำกองเรือที่แข็งแกร่ง 600,000 ลำและเรือขนาดใหญ่หลายร้อยลำในปีที่ 23 ของเจิ้งเจิ้งกองทัพฮั่นยกทัพเข้ามาทั้งศาลไม่เชื่อซูยูเอ็นจอง มีเวลาเพียงเล็กน้อยที่จะมองไปรอบๆเนื่องจากเขายุ่งเกินไปในการต่อสู้กับจางชีเชงแห่งอีสเทิร์นวูด้วยความแข็งแกร่งของซูยูเอ็นจองการต่อกรกับกองทัพฮั่นเป็นเรื่องท้าทายแม้ว่าเขาจะส่งนักรบของเขาไปทางตะวันตกเพื่อช่วยเหลือก็ตามดังนั้นซูยูเอ็นจองจึงมอบคำสั่งให้ฮังดูปกป้องฮังดูจนตายและระอาให้กองทัพมาถึงเพื่อช่วยเหลือเพื่อซื้อเวลามากขึ้นสำหรับการเตรียมการสงครามซูเวนเชงแม่ทัพยามของฮังดูผู้ซึ่งมักใช้เวลาดื่มอย่างไม่รู้จบและไม่ทำอะไรนอกจากดื่มดูเหมือนจะเปลี่ยนไปหลังจากได้รับคำสัตย์ งงนี้เขาเรียกประชุมฉุกเฉินทางทหารทันทีเขาพูดกับทหารแต่ละคนด้วยเสียงผู้บังคับบัญชาในฐานะเจ้าหน้าที่สูงสุดโดยกล่าวว่าเมืองนี้ตายแล้วและเราจะปกป้องเมืองฮังดูจนถึงหลุมศพเขามอบหมายให้คนเฝ้าประตูเมืองอย่างรวดเร็ว ดังนั้นซูเวนเชงและผู้พิทักษ์นอนชองจะต้องต่อสู้กับหนึ่งในกองทัพที่ใหญ่ที่สุดและน่าเกรงขามที่สุดในโลกในเวลานั้นกองทัพ600,000 คนการต่อสู้เพื่อปกป้องฮังดูกำลังดำเนินอยู่ทหารฮั่น600,000ในเปิดฉากโจมตีเมืองหงตูครั้งแล้วครั้งเล่าภายใต้การชี้นำร่วมกันของเฉินโยเหลียงผู้พิทักษ์ของหอคอยต่อสู้กับผู้บุกรุกในการต่อสู้ที่ยากลำบาก พวกเขายืนกรานว่าจะรักษาเมืองไว้ได้ทั้งๆที่พวกเขาเชื่อมั่นว่ากองกำลังเสริมจะมาถึงจูเหวินเจิ้งนำกองกำลังของตนเองปรับขนาดหอคอยยืนเคียงข้างเพื่อนร่วมงานและใช้เลือดเนื้อของตนเองต้านทานการจู่โจมอย่างดุเดือดของนักรบข้าศึกกว่า 600,000 คนเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับทหารเติ้งอยู่ซึ่งหมิงเยเว่ในเวลา นั้นเรียกว่านายพลที่ 6 ของโลกคอยปกป้องหงตูเคียงข้างจูเหวินเจิ้งเขาเป็นนายพลที่มีทักษะการใช้ปืน เมื่อข้าศึกเข้ามาในเมืองโดยทางช่องกำแพงเมืองเติ้งอยู่ถูกส่งโดยซูเวนเชงเพื่อสั่งคนในการป้องกันศัตรูมันใหญ่จนน่ากลัวกองทัพฮั่นถูกบังคับให้หนีออกไปนอกเมืองโดยการตอบโต้อย่างดุเดือดของผู้พิทักษ์หงตูและจูเหวินก็ถูกสั่งให้ส่งคอนอไปบูรณะกำแพงเมืองกองกำลัง 600,000 นายของเชนยูเลียงเข้าปิดล้อมเมืองฮังดูเป็นเวลา 85 วัน 3 เดือนแต่ไม่สามารถบุกทะลวงได้เนื่องจากการป้องกันที่กล้าหาญของพลเมืองฮังดู ไม่มีการหยุดการถอนหายใจของเชนยูเลียงผู้เชี่ยวชาญทางทหารเช่นซูเวนเชงอาจพบได้ในหมู่นายพลที่แข็งแกร่งภายใต้ซูยูเอ็นจองเขาจะเป็นเหมือนเสือที่มีปีกหากเขาสามารถรับใช้ฉันได้ ในที่สุดซูยูเอ็นจองก็เตรียมทุกอย่างพร้อมมีกองทัพ 200,000 คนภายใต้การบังคับบัญชาของเขามีใบเรือนับพันบนเรือของเขาและเดินทัพอย่างกล้าหาญไปยังฮังดูหนึ่งในความขัดแย้งในการป้องกันเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์จีนความขัดแย้งนี้ยังทำหน้าที่เป็นตัวอย่างตำราเรียนเกี่ยวกับความสามารถของจีนในการบรรลุชัยชนะท หางทหารในขณะที่ใช้ทรัพยากรน้อยลงและมันมีอิทธิพลอย่างมากต่อบรรยากาศทางการเมืองในช่วงใกล้สิ้นสุดของราชวงศ์หยวน จูเหวินเจิ้งสามารถแสดงความกล้าหาญทางทหารและทักษะความเป็นผู้นำของเขาซึ่งเทียบเท่าหรือดีกว่าของนายพลผู้มีชื่อเสียงในเวลานั้นในระหว่างการป้องกันเมืองหงตูเป็นเวลา3 เดือนเป็นการแสดงระดับดาราบนเวทีในตำนาน ฮังดูค่อนข้างมีความสำคัญจากจุดยืนเชิงกลยุทธ์อาชีพเหนือหัวของซูยูเอ็นจองถูกกำหนดโดยความขัดแย้งนี้พลังของกองทัพฮั่นของเชนยูเลียงลดลงอย่างมากอันเป็นผลมาจากความขัดแย้งและเป็นหลักฐานสำหรับการทำลายล้างทั้งหมดของซูยูเอ็นจองในทะเลสาบโพยองในที่สุดสถานการณ์ในช่วงปลายราชวงศ์หยวนและราชวงศ์หมิงตอนต้นเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงจากการสู้รบในเมืองหลวง